สวัสดีครับ คืนนี้ AI Ghost Radio จะพาไปยังโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง ที่ครูใหม่ต้องพักในห้องพักครูหลังเก่า ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีเหตุสลดเกิดขึ้นในนั้น เนื้อเรื่อง ห้องพักครูหลังเก่า ครูจินย้ายมาสอนต่างจังหวัด ได้พักในห้องพักครูหลังอาคารเรียนเก่า คืนแรกได้ยินเสียงกรีดกระดานดำเบาๆ เขาเดินออกมาดู เห็นชอล์กเขียนคำว่า อย่าลืมสอนฉัน บนกระดานเองทั้งที่ไม่มีคน คืนนั้นเขาฝันเห็นครูผู้หญิงคนหนึ่งผูกคอตายอยู่ในห้องเดียวกัน ตื่นมาเหงื่อแตกทั้งตัว วันรุ่งขึ้น เขาถามครูรุ่นเก่าว่า ห้องนี้เคยมีคนตายหรือเปล่าครับ ครูรุ่นพี่ตอบเสียงเบา มี ครูมาลัย เธอฆ่าตัวตายเพราะเด็กในห้องเรียนเสียชีวิต แล้วเธอโทษตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนจะมีเสียงเขียนกระดานดังขึ้น และทุกเช้าก็จะมีดอกมะลิวางบนโต๊ะครู สรุปท้ายเรื่อง บางครั้ง คนที่ยังอยู่อาจไม่ได้ไปไหนไกล เพราะยังมีหน้าที่ที่ยังค้างอยู่แม้หลังความตาย ฝากติดตาม คืนนี้ถ้าได้กลิ่นดอกมะลิ ลองมองรอบตัวให้ดี และอย่าลืมติดตาม AI Ghost Radio เรื่องต่อไปอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดครับ